ครับสวัสดีสำบายดีครับตอน บ่าย 4 โมงแลงครับพี่น้องครับยังแดดอยู่ มาซีเบ็ดครับพี่น้อง เบ็ดคือเก่าครับ ไม้เก่านี่ครับมัน เดี๋ยวมาแก้มือรอบก่อนมีแต่ลูกมันครับมารอบนี้จะเป็นยังไงครับแก้มือรอบก่อนเจอแต่ลูกครับ อยู่กับผมหมอนวิถีคนพลัดถิ่นครับพี่น้องหาอยู่หากินครับ ตกเบ็ดซิดเบ็ดครับพี่น้อง เป็นยังไงมัน เปี้ย สองขั้นครับเอามาสองขั้น อีกอันหนึ่ง เป็นได้ขึ้นอีกดี เหยื่อไส้เดือนครับเห็นปะ เหยื่อไส้เดือนขี้กระเดือนเน่าคือเก่าละ มีปลาบ่ครับมาลุ้นกัน ลุ้นกันเบิ้งเนาะ ปลาตอดบ่ ปลากินเบ็ดบ่ โอ้ปลากินเบ็ดบ่ ปลาน้อยแท้ ปลาน้อยแท้ ลากเข้าป่าหญ้าแล้วมัน โอ้ย ปลาน้อยอีหลี มัวแต่เบิ่งโทรศัพท์ปลาเอาขั้นเบ็ดไปเลย โอ้ <laughs> เฮ็ดจังได้บัดนี้ ฉันจะทำยังไง โอ้ย ปลายังกินเบ็ดฮะ ดึงไปบาทเดียวเลย จะได้ดอกพี่น้อง นั่น อุ้ย ได้เปียกแล้วคะเนี่ยนี่ โอ้ โอ้ ไปแล้วคุณ โอ้ เช็ด โอ้ เข้าป่าลิบๆ ไป ลงก็ลงมา เปียกก็เปียก เอา ลุยกับมันเบิ่ง โอ้ย ปลายังล่ะ เสียเบิดเลย มัวแต่เล่นโทรศัพท์ อยู่ อยู่ หลุดแล้ว หลุดแล้วบ่ หลุดแล้ว เบ็ดขาด เบ็ดขาด โอ้โห ชิบหายเลย <laughs> คือขาดง่ายแต่ว่า โอ้ โอ้ ตาย เปียก ปลาสิมาบ่บาดนี้ ขาด ปลาใหญ่นะ ดึงเข้าป่าพุ่น สงสัยต้องย้ายหม่องละ ลงไปกวนมันเลย สงสัยได้ย้ายไปสนนะพุ่นละ สนนะพุ่น ลงไปกวนมัน เบ็ดขาด เปลี่ยนหม่องครับ ทางพุ่นลงไปกวนมัน ลงไปเอาคันเบ็ดเมื่อกี้นี่ ปลาดากเบ็ดเข้าป่านี่ เชือกเอ็นขาดครับ ขาดจำหมากเบ็ดครับ บ่รู้ปลาหยัง เอา เปลี่ยนหม่องมาหม่องนี้เบิ่ง ปลาหยังเลย ปลาหยังขึ้น ปลาหยังขึ้น ฮะ โอ้ย นี่มาแล้วจ้า ได้แล้วจ้า ปลาเข็งใหญ่ ปลายังวะ โอ้ โอ้ ปลายังพี่น้อง โอ้ เป็นฟองจวดๆ ปลาดูดบ่วะ โอ้โห โอ้ แฮงอีหลี โอ้ ปลายังน่ะ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ ปลาดุกใหญ่ โอ้ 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 ปลาดุกใหญ่ ไม่ขึ้นมาได้บ่นะ มีแนวตัก โอ้ เฮ็ดจั่งใด๋บัดนี้ สิลงไปเอากับกวนปลาเซ่เด้ เบิดแฮงหรือยัง เบิดแฮงหรือยัง ตัวใหญ่เลย เบิดแฮงแล้ว เบิดแฮงแล้ว เดี๋ยวก็กลับมา ภาวนา เบิดแฮงแล้ว เบ็ด คันเบ็ดกระเตินสิครับ เบิดแฮงแล้ว โอ้โห โคตรปลาดุก โคตรปลาดุก บิ๊กอุ้ย กลืนอีกวะฮะ เอ้า หลุดแล้ว โอ้ เลือดแตกเลย ได้ไปเซียนหำต้มส้มแล้ว ปลาดุกใหญ่ ตัวเสือกขาดนะ บ่แม่นตัวนี้บ่จักกิน ปลาดุกใหญ่ ใส่บ่เลย กินแล้วบ่นะ กินแล้วบ่ กินแล้วบ่ กินอีกแล้ว เออ โอ้ ติดกิ่งไม้ ลูกปลานิล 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 โอ้ ลูกปลานิล มันจะเสียไปไส มันจะเสียไปไส ก็อยู่หัวก็ของผัวตัว เอาเขาก็ซื้อตัว ส่วนโตของเขาตัว โอ้โอ้โอ้ ตัวใหญ่เสยบ่นะ โอ้ นึกว่าปลาน้อย ปลานิล นึกว่าปลานิล นึกว่าปลาน้อยกิน เอาเบ็ดทางนี้ก็เสียบ่นะ นี่ไง แต่ว่าปลาตัวน้อย เอา มืดนะครับเนาะ มาเบิ่งผลงานกัน สิกลับแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ครับนี่ละ ปลาดุกใหญ่ครับ ปลานิลตัวหนึ่ง ปลาเข็งสองตัว ปลานิลน้อยสองตัวบ่ครับ ปลาดุกใหญ่ แต่ก็จักปลาอิหยังที่มันดึงเบ็ดลงไปในน้ำ แล้วไปเอาหั่น เสือกเบ็ดขาดไปเลยครับ แล้วก็มากินอยู่ในนี้ก็หลุด ตอนนั้นน่าจะเป็นปลาค่อมั้ง จนว่าเสือกขาดจำคาหมากเบ็ดเลยครับ น่าจะเป็นปลาค่อครับ กลับแล้วครับมื้อนี้ครับ พอได้อยู่ได้กินครับมื้อนี้ครับ บ่หมานปานใดครับ ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์นะครับน้องครับ ช่องวิถีคนพลัดถิ่นครับ หาอยู่หากินครับ สวัสดีครับ